ก็จริงๆส่วนวิสัยทัศน์ของทางบริษัท ที.แมน ฟาร์มาซูติคอล จำกัดมหาชนของเรานะครับ ก็ดำเนินธุรกิจมา ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราก็มีวิสัยทัศน์ในการที่จะผลักดันสินค้าที่ดีมีคุณภาพมีนวัตกรรมนะครับ ที่ผลิตโดยคนไทยนวัตกรรมคนไทยเนี่ยครับไปส่งมอบให้กับทางผู้บริโภคคนไทยนะครับ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือวิสัยทัศน์ของเรา และตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเราก็มุ่งเน้นและทำตรงนี้มาโดยตลอดผ่าน Ecosystem ของเรานะครับ ที่จะเห็นว่าตั้งแต่ในเรื่องของการวิจัยพัฒนานะครับ ในเรื่องของโรงงานผลิตที่ได้คุณภาพมาตรฐานรวมถึงช่องทางการจำหน่ายนะครับ เราเหมือนเป็น Ecosystem ที่แข็งแกร่งของเรามาตลอด ห้าสิบ ปีนะครับเพราะเรามี House Brand เรามีกว่า แปดร้อย เอส เค ยู ณ ปัจจุบันที่เป็น House Brand ของตัวเองเนาะเอ่อก็จะเห็นว่าเรามีเอ่อบริษัทนะครับในเครืออยู่ ห้า บริษัทที่เห็นก็คือโนวาเป็นบริษัทที่เราทำวิจัยพัฒนาด้วยตัวเองบวกกับไปสร้างความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยชั้นนำข้างนอกนะครับได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพมาปุ๊บก็มาผลิตผ่านโรงงานที่ได้มาตรฐานของเราก็คือ ที.แมน Pharmaceutical ก็ ที.แมน Pharma นะครับแล้วก็ Heaven Herb ซึ่งทั้งสองโรงงานนี้ก็ทำในส่วนของยาแผนปัจจุบันแล้วก็สินค้ากลุ่ม healthcare ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเครื่องยาแผนโบราณเครื่องสำอางเครื่องสำอางต่างๆก็ผลิตที่ Heaven Herb นะครับนะครับก็ไปจัดจำหน่ายต่อในช่องทางจัดจำหน่ายของเราก็คือ ที.แมน Pharmaceutical จำกัดมหาชนแล้วก็ ที เอ็ม ที นะครับก็เป็นช่องทางในออฟไลน์และก็ออนไลน์ จะเห็นได้ว่าเรามี ecosystem ที่ตอบสนองในเรื่องของ House Brand ของเราอยู่แล้ว แต่เรามองว่าโอกาสในการโตของบริษัทนอกจาก House Brand เนี่ยเรามองว่ามันน่าจะสามารถ utilize resource ที่เรามีได้ มันก็เลยเป็นที่มาของ สอง โมเดลธุรกิจ ซึ่งวันนี้อาจจะเน้นในเรื่องของ distributor เป็นหลักนะครับ ก็คือทีมขายของเราที่มีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนในปัจจุบันนะครับ กับช่องทางจัดจำหน่ายทั่วประเทศหมื่นกว่ารายร้านยาคลินิกโรงพยาบาลต่างๆนะครับ เราก็เอาตรงนี้มา utilize ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็กลายเป็นโมเดลธุรกิจที่สร้างการเติบโตให้กับบริษัทได้ทางหนึ่งนอกเหนือจาก House Brand ที่เป็น House Brand ของเรานะครับ อย่างที่เห็นนะครับเราก็เลยเป็นตัวที่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของทางบริษัทในปีรุ่นปีนี้ด้วยนะครับในเรื่องของการทำ distributor นะครับจริงๆในธุรกิจของ Healthcare ของเมืองไทยนะครับ ก็คือถ้าดูในข้อมูลเนี่ยนะครับมันเป็นเทรนด์เดียวกันก็คือในส่วนของทั่วโลกและก็ในประเทศไทยนะครับ มันมีการเติบโตทั้งในส่วนของ pharmaceutical ก็คือยานะครับที่เป็นในส่วนของทางเอ่อ herbal product ก็คือพวกสมุนไพรนะครับแล้วก็ในเรื่องของ healthcare product ทุกอย่างเนี่ยโตไปหมดนะครับก็คือถ้ายานี่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อสมุนไพรก็ประมาณเดียวกัน แล้วก็ถ้าเป็นพวก healthcare อาหารเสริมเวชสำอางเนี่ยก็ประมาณเกือบหลักสิบ two digit นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บ้านเมืองหรือเศรษฐกิจด้วย แต่โดยภาพรวมเนี่ยเราโชคดีอยู่ในธุรกิจ healthcare ที่มีความเสถียรสูง โดยเฉพาะยาแผนปัจจุบันเนาะทุกท่านก็รู้ดีมันเป็นปัจจัยสี่ขาดไม่ได้ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้โตหวือหวามาก แต่อย่างน้อยก็ยังโตเทียบกับเศรษฐกิจณปัจจุบันที่เออบางเศรษฐกิจเนี่ยซบเซาไปเลย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์จี
ใช่หรือบางคนติดลบด้วยอะไรเงี้ยในบางธุรกิจเนาะแต่ของเราก็ยังโตได้
ดี พี บ้านเรานะ อ่า ครับ
ก็ถือว่าเราอยู่ในกระแสของ อุตสาหกรรมที่ที่ที่มีความโชคดี แล้วก็เหมือนขี่ไปกับเทรนด์โลกนะครับ ซึ่งฉะนั้นในส่วนของ distributor ของสินค้าประเภทนี้ผมมองว่ามันก็สามารถไปกับกระแสที่มันมีการเติบโตอย่างนี้ไปได้นะครับในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของมิติของคู่แข่งนะครับในวงการ distributor ของ healthcare ในเมืองไทยอ่ะต้องยอมรับว่ามีแค่สองเจ้าที่มีความเข้มแข็ง และทั้งสองเจ้านี้ก็คือทำตลาดมาหลายสิบปีเนาะและเป็นบริษัทข้ามชาติ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่พูดชื่อแล้วกันเนาะก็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 มีความเข้มแข็งมาก แต่เรามองว่าถ้าเป็นอันดับสามและเป็นคนไทยล่ะ ในวงการนี้ยังไม่มีเลยนะ
ครับ
เออเราก็เลยเห็นโอกาสนี้ว่าเฮ้ยทำไมไม่มีคนไทยเข้ามาเซิร์ฟในในเติมเต็มในเรื่องนี้ เราก็เลยมองเห็นเป็นโอกาส เห็นเป็นเอ่อสิ่งที่เราคิดว่าเออถ้ามาเติมเต็มได้แล้วก็ utilize resource อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็เป็นโอกาสของเราแล้วก็มองว่าด้วยศักยภาพประสบการณ์อะไรต่างๆของเรา คิดว่าน่าจะมาเติมเต็มกับทาง partner หรือ client ที่เล็งมองหาที่ไม่ใช่แค่สอง เจ้าบริษัทต่างชาติที่ก็มี
ครับ
nature ในการทำธุรกิจแบบต่างชาติ
ครับ
แต่เราเป็น nature ของคนไทยที่มีความ flexible มีความ friendly แบบคนไทย แต่ดำเนินการด้วย standard ที่มีมาตรฐานเพราะเราเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเนาะก็ดำเนินการในเรื่องของ standard เป็นเป็นเป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะครับ
ครับทาง คุณประพลกำลังจะบอกว่าเราจะไปสู่เบอร์สามให้ได้ของในธุรกิจ distributor แบบนี้ผมสรุปถูกไหมฮะ
จริงๆ aim to ดีกว่าครับ แต่ว่า
ครับ
ต้องต้องมองว่าจริงๆเป็นการ utilize มากกว่าแต่ว่าเรามองว่าเฮ้ยโอเคเบอร์สามมันยังไม่มีถ้าเกิดเราทำได้ดีเราอาจจะไปอยู่ในจุดนั้นก็ได้
ครับ
แต่ถามว่าจริงๆโอเคเราอาจจะไม่ได้
อ่า
aim นะตอนนี้เนาะแต่เราแค่ทำตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
utilize resource ให้ดีที่สุดแล้วก็สร้างทีมมารองรับโอกาสที่เข้ามาให้ดีที่สุดมากกว่า
ครับครับทีนี้ถามถึงความเชี่ยวชาญกันหน่อยครับเพราะว่า solution ด้าน distributor หรือว่าการกระจายสินค้าต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าหลักๆมันไม่ได้มีเฉพาะการกระจายสินค้าอย่างเดียวนะถ้าภาพใหญ่ของตัวธุรกิจ distributor กับความเชี่ยวชาญของเราเองเรา เอ่อเป็นยังไงบ้างครับของ TMAN อยากรู้ภาพของธุรกิจนี้ครับ
โอเค ก็อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสรุปให้ดูนะครับว่าของ TMAN เนี่ยเรามีประสบการณ์ ห้าสิบ ปีเนาะ
ครับ
ใน ห้าสิบ ปีเนี่ยก็คือเรามีทีมขายของเราตั้งแต่ day one เนี่ยคือทีมขายของเราเองเนี่ยตั้งแต่ผู้บุกเบิกเนี่ยคุณพ่อเนี่ยก็คือเป็นผู้แทนขายรุ่นแรก generation แรกนะครับคือตรงนี้ให้เกียรติกับทุกคนมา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 ด้วย ก็เนี่ยครับด้วยความสัมพันธ์ตรงนี้ตลอด ห้าสิบ ปีเนี่ยก็มีความแน่นแฟ้นกับทางลูกค้า อันนี้เป็นจุดแข็งหลักของเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ sales team ที่ตอนนี้เราก็มีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตลอดหลายสิบปีจนตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และทำให้ในเรื่องของสัดส่วนของผู้แทนในการดูแลของลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างแบบเหมาะสม แล้วก็สามารถ utilize ในเรื่องของโอเคประสบการณ์เขาได้ดี แล้วก็การถือครองของสินค้าของ client เอาให้เราดูแลเนี่ยมันก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ถ้าเทียบกับของต่างชาติบางทีเขาอาจจะเป็นสัดส่วนที่อาจจะถือครองเยอะเกินไป แต่ของเราเนี่ยอยู่ใน
ครับ
balance ที่เหมาะสมกับการลงทุนในจำนวนเซลล์ของเรานะครับ
อ่า
แล้วก็ดูในเรื่องของ client ของกับจำนวนของทางลูกค้าที่เรามีเนี่ยเกือบหมื่นรายทั่วประเทศนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งที่อยู่ในต่างชาติเนี่ยต้องยอมรับว่าจริงๆ เราไม่ได้น้อยกว่าเขานะเผลอๆเยอะด้วย เยอะมากกว่าด้วยในบาง area
ครับครับ
นะฮะนะครับ ซึ่งในตรงนี้
อย่างเนี่ยครับอย่าง โอ ที ซี Customers เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มร้านยาหรือเปล่า
ใช่ครับ โอ ทีซี
อ่า
เนี่ยคือร้านยานะครับก็คือเป็นทั้งร้านยาหยี่ปั๊วซาปั๊วแล้วก็
ร้านยา
modern trade นะครับสองพันเนี่ยก็คือคลินิกก็คือมีคลินิกทั้งหมดเลยทั้งเวชกรรมทั้งในเรื่องของ aesthetic แล้วก็ hospital ก็คือโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนโรงเรียนแพทย์นะครับทั้งหมดนี้คือเป็นประสบการณ์ที่เราสะสมมาโดยตลอด แล้วก็เป็นฐานลูกค้าเราในปัจจุบัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เรามองว่าเราสามารถเซิร์ฟในความต้องการของลูกค้าที่อยากมาใช้บริการของเราได้ก็คือความเป็น one stop service ของเรานะครับอย่างในวงจรที่เห็นเนี่ยครับเราสามารถเซิร์ฟได้ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่แรกเลยนะครับคือสมมุติเรามีลูกค้าจากต่างประเทศอยากให้เรามาจัดจำหน่ายให้เนี่ยคือผมสามารถเซิร์ฟได้ตั้งแต่การขึ้นทะเบียนให้เขาด้วย
ครับ
เพราะเรามีทีมขึ้นทะเบียนของเราอยู่แล้วใน House Brand ของเราเนี่ยก็ต้องสามารถทำให้เป็น end to end หรือเป็น one stop service ได้ตั้งแต่การขึ้นทะเบียน ตั้งแต่การขายผ่านทีมขาย ทีม พี เอ็ม Product Manager มาช่วย training สินค้าให้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เหมือนไปถ่ายทอดให้กับผู้ค้าเขาไปขายของเป็นได้นะครับ แล้วก็ทีมการตลาดเราก็มีสมมุติแบบเฮ้ยทำตลาดไม่เป็นมาให้จ้างทีมการตลาดเราทำให้ได้เลย รวมถึงก็ไป เอ่อทำเรื่องของระบบ warehouse logistics นะครับโดยมาตรฐาน พี ไอ ซี เอส จี เอ็ม พี แล้วก็สุดท้ายมีปัญหาติดตามหนี้ทวงหนี้ไม่ได้ลูกค้าหนีโอเค ประสบการณ์เราแล้วก็เราบริหารความสัมพันธ์ก็ไปทั้งแบบไม้อ่อนไม้แข็งทุกอย่างตามสไตล์ไทยเราก็สามารถไปเบ็ดเสร็จได้ด้วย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 ในส่วนของบริการของเราที่มีนะครับ
ครับ อ่า ครับ ทาง Bertram หนึ่งเก้าห้าแปดครับอยากให้ ทำความรู้จักกันก่อนผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนอย่างน้อยแหละก็ต้องเคยเป็นลูกค้ามาก่อนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางคุณสุวรรณาก่อนเลยครับ
ก็คือเราเนี่ยเป็นโรงงานนะคะ Bertram เก้าห้าแปดเนี่ยเป็นโรงงานที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายยาหม่องน้ำสิบปียาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลแล้วก็ผลิตภัณฑ์สบายอารมณ์นะคะเราอยู่ในตลาดเนี่ยมา อันนี้เป็นอันนี้เป็น milestone ของของ Bertram นะคะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะคะไล่มาจนกระทั่งถึงปีอันนี้ตอนจบจบที่ไอ้ milestone ที่ทำเนี่ยแค่ถึงปี สองพันยี่สิบสอง แต่ทุกวันนี้น่าจะต้องมีเพิ่มนะคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ร่วมมือกับ TMAN
อ่า
นะคะร่วมมือกับ
ครับ
TMAN นะก็จะเป็น milestone ที่สำคัญอีกอันหนึ่งของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่บอกค่ะก็คือมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสีเพียวนะคะ แล้วก็กลุ่ม Peppermint Field แล้วก็กลุ่มสบายอารมณ์นะคะแล้วก็เรามีการจัดจำหน่าย ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะเมื่อก่อนโควิดเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องพูดนิดนึงเมื่อก่อนโควิดเนี่ย มันมี strategic countries ที่เรามุ่งเน้นไปก็คือทางยุโรปและอเมริกาตั้งแต่ร้อย ประชากรหกร้อยล้านคนก็คือเรามุ่งเน้นตรงนั้นเลยค่ะแล้วก็
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นโรงงาน โรงงานเราก็คือเป็น จี เอ็ม พี Pigs นะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นอันหนึงเหมือนกันที่ที่ถ้าเป็นคำถามข้างหน้าว่า เอ้ยทำไมเลือก TMAN ก็คือ TMAN เนี่ยเป็นมาจากโรงงานยาเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เน้นเรื่องคุณภาพยา
ครับ
เน้นเรื่องการผลิตที่ได้มาตรฐาน คือ จี เอ็ม พี Pigs เนี่ยถ้าใครอยู่ในวงการยาก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุดนะคะ
ครับ
คุณแม่ก็เป็นเภสัชเบอร์หนึ่งนะคะ ก็คือมุ่งเน้นคือเราเราทั้งสองบริษัทเนี่ยมีความคิดเห็นเหมือนกันก็คือในการที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะของ Bertram เนี่ยเป็นเราใช้ herbal ที่เป็นโดยเฉพาะเสียงเพียวค่ะทั้งเปปเปอร์มินต์ด้วยก็คือแล้วก็สบายอารมณ์เนี่ยเป็นสมุนไพรไทย แต่เสียงเพียวเนี่ยมันจะมันเป็นสูตรมาตั้งแต่formula เนี่ยเป็นจีน
ครับ
แล้วก็ peppermint field ก็คือตัวส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยคือเป็นสมุนไพรแล้วก็เราทำไมต้องเป็น จี เอ็ม พี Pigs ก็คือเราใช้มาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ ในการที่จะ ตรวจแล้วก็ วิเคราะห์เพื่อที่ให้มันมีมาตรฐานแล้วก็
ครับ
sustainable นะคะอันนี้เป็นโรงงานก็คือเรามุ่งเน้นเรื่อง sustainability ด้วยนะคะก็คือเราใช้โซลาร์เซลล์ค่ะก็คือประหยัดไปเยอะมากนะคะก็คืออันนี้ก็คือโรงงานโรงงานนี้มาตั้ง
ครับ ว้าวครับ
ห้า ปีแล้วนะคะก็คือเรามุ่งเน้นในการที่จะให้ผู้บริโภคได้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ครับ มีรางวัลการันตีอยู่แล้วมีมาตรฐานที่ จี เอ็ม พี เนี่ยเป็นมาตรฐานอันนี้ผมยืนยันในฝั่งของคนที่อยู่ในวงการยานะว่าเป็นมาตรฐานระดับสูงสุดที่จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราทั้งสองฝ่ายได้ตัดสินใจมาร่วมกันที่นี้ถามถึงความร่วมมือกันหน่อยครับกลับมาทางคุณประพลนะฮะความร่วมมือ Distributor Synergy ในครั้งนี้ครับระหว่าง TMAN กับ Bertram เราร่วมมือร่วมมืออะไรและตั้งเป้าในการขยาย เรื่องของความร่วมมือนี้ยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่นานะครับ Bertram นะครับที่ให้เกียรติกับทางบริษัทนะครับ มาเป็น distributor ในงาน Synergy ในครั้งนี้นะครับ
ถ้าพี่ฟังตะกี้ที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นน่ะพี่ว่าเป็นบริษัทไหนก็อยากจะให้ TMAN จัดจำหน่าย
ครับ
ขอบคุณครับ นี่ผู้จัดการ บี บี ยู อยู่ไหมครับเดี๋ยวเตรียมเลย
การันตีเลยนะครับการันตีครับเชิญต่อเลยครับ
โอเคครับก็ผมผมว่าเอ่อจริงๆด้วยเอ่อมีการคุยนอกรอบแล้วแล้วก็ในรอบกับทางพี่นาแล้วก็ครอบครัวนะครับผมรู้สึกได้ว่าคือทั้งสองเอ่อบริษัทเราเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันนะครับส่วนแรกก็คือในเรื่องของ vision ของบริษัทที่เมื่อกี้พี่นาได้พูดนะครับก็ตรงกับ vision ของทางบริษัทเราอยู่แล้ว คือเราอยากจะมอบส่งมอบสินค้าที่ดีมีคุณภาพ มาตรฐานที่เราลงทุนปิ๊กขึ้นไปเนี่ยคือเพื่อว่าจะให้มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพส่งมือถึงผู้บริโภค ให้เขามั่นใจได้ว่าให้สินค้าที่เราทำเนี่ยคือแบบคุณใช้ได้เลยปลอดภัยแล้วก็แบบมีคุณภาพสูง อันนี้คือเป็น vision ของบริษัทของเราที่ที่ตรงกันแน่นอนแต่อีกอันนึงที่ตรงกันก็คือในเรื่องของ passion ผมมองว่าจริงๆผมก็คือ gen สองพี่นาก็คือ gen สองนะครับคือคือเราก็อยากจะส่งมอบ legacy ของที่ gen หนึ่งที่ทำไว้ดีเนี่ยให้ให้เหมือนเหมือนมัน long lasting เนี่ยมันก็คือเหมือนแบบให้มันเหมือนแบบเป็น legacy ที่เราเหมือนแบบให้มันอยู่อยู่ยงยังยืนยงไปตลอดนะครับคือผมว่ามันมันมีเคมีตรงนี้ที่ตรงกันทั้งทั้งสองอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าการที่มาร่วมกันในครั้งเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าผมเซิร์ฟพี่นาอย่างเดียวนะครับ จริงๆพี่นาก็เซิร์ฟผมเหมือนกัน มันเป็นการ complement ซึ่งกันเติมเต็มซึ่งกันและกันยังไง ก็คือโจทย์ที่ทาง Bertram ให้มาก็คือแน่นอนเราต้องกระจายสินค้าให้ coverage มากสุดสร้างยอดขายให้ได้มากที่สุดตามประสบการณ์เรา ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันก็มีการสร้างทีมรองรับตรงนี้ขึ้นมา แต่ส่วนหนึ่งที่เราก็มองเหมือนกันแล้วเราก็อาจจะแอบหวังเล็กๆนิดนึงก็คือเราอาจจะได้เรียนรู้กับสิ่งที่พี่นาได้ทำกับแบรนด์ตัวเองที่success มากๆเนี่ยตลอด หกสิบ ปีใช่ไหมครับพี่นา
ครับ
ก็คือสิ่ง หกสิบ กว่าปีเนี่ยคือแบรนด์เซียงเพียวต้องยอมรับว่าเป็น top of mind brand
ครับ
ซึ่งซึ่งในตลาดต่างชาติเนี่ยคือจริงๆก็ต้องมองว่าเขาไม่ได้ขายในร้านขายยาอย่างเดียว ขายในช่องทางที่เป็น ที ที Traditional Trade ต่างๆ ร้านขายของฝากนักท่องเที่ยว ซึ่งถ้ามองดีๆ จริงๆ มันคือหนึ่งในกลยุทธ์ของทาง TMAN เหมือนกันแต่สำหรับตัว Propolis แต่ที่ผ่านมาโอเคเราอาจจะเด่นในร้านขายยาเนาะแต่
ครับ
traditional trade ร้านขายของฝากนักท่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ยเราอาจจะยังแบบโอเคทำทำได้ประมาณหนึ่งคือการ
ครับ
synergy ในครั้งนี้มันก็เหมือนเป็นการแบบโอเคได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันอาจจะแบบได้ได้เข้าไป
เปิดตลาดให้ซึ่งกันและกันนะ
เปิด ใช่เป็นการ complement ซึ่งกันและกันมากกว่า
ครับ
ผมเลยมองว่า synergy ในครั้งนี้มันมันมันค่อนข้างดีและลงตัวมากๆสำหรับผมนะครับ
พี่ก็อยากเสริมพลนะคะว่า synergy เนี้ยมันสำคัญมากจริงๆมัน rising จริงๆค่ะเพราะว่าหนึ่งปกติถ้าเราทำปกติเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแต่พอมัน synergy หนึ่งบวกหนึ่งมันอาจจะเป็นสี่ห้าได้ค่ะ คือทั้งทั้งสองฝ่าย
อ่าครับ
คือข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่อง ดี เอ็น เอ และวิธีคิดอะค่ะ mindset แบบเดียวกันเลย
ครับ
ก็คือแบบอยากจะเอาสินค้าที่ดีที่สุดอะไปมอบให้ผู้ผู้บริโภคค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดเนี่ยก็คือเรื่อง
ครับ อ่า
distribution คือเรามีสินค้าที่ดีนะ
ครับ
มีวิธีคิดที่ดีแต่จะทำยังไงให้มันไปถึงมือผู้บริโภค ทีนี้ก็พอทาง TMAN มีทีม distribution ที่ครบวงจรนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นบุคลากรที่เวลาพอเราคุยกันเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความเข้าใจในเรื่องของยาในเรื่องของ healthcare มากๆ
ครับ
รู้ว่ามันคือ จี เอ็ม พี Mix เนี่ยมันมันมีประโยชน์ยังไง แล้วมันดียังไง คือมันเข้าใจตั้งแต่เวลาผู้ผลิต แล้วมันก็ไปจนกระทั่งถึงผู้บริโภคเนี่ย along the way journey เนี่ยเขาเข้าใจหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันพี่ว่ามันเป็นมันมันเป็นการ synergy ที่ดีมากๆค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นในเรื่องของกลยุทธ์ที่คิดว่าเราจะมาเซิร์ฟทาง Bertram ยังไงเนี่ยผมผมมองว่าจริงๆในในในตรงนี้อาจจะต้องตีโจทย์ให้แตกก่อน
ครับ
คือไม่ใช่เป็นแค่การจัดจำหน่ายเนาะแต่ทำยังไงให้
ครับ
client ของเราเนี่ยคือสามารถถึงฝั่งฝันได้ในเรื่องของการบรรลุยอดขาย
อืม
ที่ที่ที่ตั้งตั้งเป้าร่วมกันไว้
ครับ
นะครับซึ่งในตรงนี้การจะทำให้แบบยอดขายมันดีมันมันคงไม่ใช่แค่การ placement กระจายให้ได้เยอะที่สุด
ครับ
แต่มันคือการทำยังไงให้ลูกค้าที่เป็นแบบหน้าร้านต่างๆเนี่ยเขาขาย ออกได้ดีได้ไวได้เร็ว และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องเหมือนแบบให้ทีมขายของเราอ่ะมีองค์ความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับอย่างที่เมื่อกี้พี่นาบอกเนี่ยจุดขายหนึ่งที่เราจะไปคุยหลังจากนี้ หลังจากที่เราได้รับการ training ก็คือมาตรฐาน บี ไอ ซี เอส จี เอ็ม พี
ครับ
ซึ่งส่งสะท้อนไปถึงคุณภาพของสินค้า
ครับ
ก็ต้องมองยอมรับว่ายาดมในปัจจุบันตอนนี้มันค่อนข้างเยอะมากตลาดเนี่ยแต่มันก็จะมีแบบรายเล็กรายใหญ่รายกลางที่แบบเออบางทีเขาแบบเรื่องของคุณภาพเนี่ยก็ได้ประมาณหนึ่งหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆเนี่ยในในสิ่งที่เราเองในฐานะผู้บริโภคนะผมมองว่าเนี่ยกับโรงงานที่มาตรฐาน บี ไอ ซี เอส จี เอ็ม พี แล้วเราอยู่ในโรงงานที่ทำมาตรฐาน บี ไอ ซี เอส จี เอ็ม พี อ่ะมันมันต้องแบบมีมาตรฐานอะไรมากมายที่มา control ควบคุมคุณภาพต่างๆ อะไรให้มันแบบเออมั่นใจได้เลยว่าแบบเออคุณคุณใช้ไปเถอะเพราะยังไงมี ซี โอ เอ รับประกันแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน key point ที่เราให้ทางผู้แทนเราไปสื่อแน่นอนนะครับกับกับกับจุดขายตรงนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำเรื่องของ training ของสินค้า ซึ่งก็เป็นจุดแข็งของ ทีแมนโดยตลอดนะครับ เรามีอย่างที่เห็นในภาพนะครับเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของการเนี่ยไปออกบูธนะครับ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ทีแมนไปเนี่ยแทบจะเกือบทั้งประเทศแล้วนะครับไปโดยที่แบบไม่แค่ไม่ใช่แค่ออกบูธอย่างเดียวเราไป training เขาด้วย ให้แบบทางคู่ค้าร้านขายยาเภสัชเข้ามาเรียนรู้ว่าเฮ้ยเออจุดแข็งจุดขายของของสินค้าตัวนี้มีดียังไง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะมาเชื่อมจากความเชี่ยวชาญของเราตรงนี้เนาะแล้วก็ต้องเชื่อมร่วมกับกับทางทีม marketing ของทางทีมพี่นาเอง Bertram เองต้องยอมรับว่าคือทีม marketing ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของ บี ทู ซี เนี่ยอย่างที่บอกเป็น top of mind brand อยู่แล้วในมุมของผู้บริโภคเนาะแต่ว่าในส่วนของ บี ทู บี อันนี้เรายังมองเห็นเห็นโอกาสมากกว่า ไม่ได้เห็นเป็น pain point แล้วแต่ผมเห็นเป็นโอกาสที่สามารถจะขยายเพิ่มได้อีก จากสิ่งที่ สินค้าขายดีของทางพี่นาคือกระจายทั่วประเทศอยู่แล้ว แต่มันจะมีอีกหลาย เอส เค ยู ที่ทั้งนั้นตัวเก่าและตัวใหม่ หลังจากเนี้ยที่สามารถเข้าไปเติมเต็มเข้าไปเพิ่มได้อีก อันนี้ก็คือโอกาสที่เราจะไปไปทำเพิ่ม
ครับ
ผมผมเสริมอีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อกี้เป็นการทำงานร่วมระหว่างฝ่ายขายเรากับทีมการตลาดของทางพี่นาเนาะเพื่อส่งมอบว่าให้เออมันจุดแข็งจุดขายอะไรการสร้างแบรนด์อะไรยังไง แต่มันมีอีกมุมหนึ่งที่สามารถกระตุ้นให้เกิดยอดขายที่ดีได้ด้วยนอกนอกเหนือจากการเติมเต็มก็คือทีมขายของเราต้อง work close กับทีมโรงงานของทางเอ่อทาง Bertram
นะครับ
ครับ โอเคครับหนึ่งสองสามครับ ครับหนึ่งสองสามครับ